ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆคลิปนี้มาดู มาดูเป็นคู่โต๊ดคู่ตรงร้อยร้อยสิบนั้นเพื่อนนะ คู่โต๊ดคู่ตรงร้อยสิบ หลักร้อยกับหลักสิบนั้นเพื่อนนะ เพื่อนก็หาหลัก หาหลักหน่วยมาใส่อีกทีหนึ่ง มันก็จะได้เป็นคู่ เป็นคู่ สามตัวบนนั้นเพื่อนนะเป็นชุดสามตัวบน เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาไปผมจับให้เป็นชุดให้เพื่อนไป ก็ ชอบชุดไหนก็เอาไป ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนั้นเพื่อนนะ ถ้าคิดว่าหลักร้อยกับหลักสิบไม่ถูกใจก็ผ่านไป ก็ดูเป็น นี่ไปเพื่อนดูเป็นคำๆไปก็ได้ ตลกเฮฮาไปก็ได้นั่นเพื่อนนะว่าเป็นไปไม่ได้ อะไรก็ว่าไป ก็ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนั้นเพื่อนนะ เลขไม่กี่ชุดเลขแค่ ถ้าผมจำไม่ผิด สามสามเก้าเก้าชุดนั่นเพื่อนนะ เพื่อนก็หาหลักหน่วยใส่แค่เก้าชุดนี่ก็จะได้เป็นตรงหลักที่ผ่านมามันเข้านั้นเพื่อนนะเข้าทุกงวด ก็ลองดูงวดต่อไปนี่จะเข้าไหมเอาก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นมาให้ระหว่างช่องพอดีเลยนะเพื่อนนะเพราะว่ามัน ช่องมันเลข ฝั่งละสามตัวหลักสิบกับ หลักร้อยกับหลักสิบ แล้วก็ผลออกอยู่ตรงกลางแค่นั้นเอง เหลือแต่หลักหน่วยเพื่อนก็หาหลักหน่วยมาใส่น้ำเพื่อนนะ ที่ผ่านมามันเข้า ลองประมาณนี้ก่อน อืมนี่ เกือบได้พอดีนั่นเพื่อนนะ มาดูหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเพื่อนนะ ดูหลักร้อยกับหลักสิบหลักหน่วย หลักหน่วยก็มีบางงวดที่เข้าหลักหน่วยด้วยนั่นเพื่อนนะแต่ก็ เขาจะเข้าหลักสิบอยู่ทุกงวดและหลักหน่วยนี่ก็ดูเป็นบางงวดแต่หลักสิบหลักหน่วยเข้า หลักสิบหลักร้อยเข้านั่นเพื่อนนะ หลักร้อยหลักสิบเข้าแต่หลักหน่วยเป็นบางงวดที่ว่ามาด้วยกัน มาดูงวดแรกสามสาม หลักร้อย ได้เลขสาม หลักสิบได้เลขสามหาหลักหน่วยมาใส่นั้นเพื่อนนะหลักหน่วยไม่มี มางวดถัดมาหลักร้อยเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขหลักสิบเลขสี่ ผมจะไม่วงผลออกนั้นเพื่อนนะผลออกเพื่อนๆก็ดูว่ามันเข้า มางวดถัดมาหลักร้อยเลขแปด หลักสิบเลขหก เดี๋ยว มันเหลือตรงนี้ให้เพื่อนดูไปด้วยกันสูตรนี้ผมทำเป็นดับ ดับร้อยหน่วยนั่นเพื่อนนะ ดับร้อยหน่วยไปด้วยกันอันนี้คือดับร้อยหน่วย ร้อยหน่วยบวกกันได้เก้าแต้มดับของเราคือแต้มเจ็ดแต้มสี่ ออกแต้มหนึ่ง ออกแต้มห้าดับแต้มหกอ่ะเพื่อนๆอธิบายแค่นี้เพื่อนดูแต่ละงวดเอานั้นเพื่อนนะว่าผมจะนี่ไปเลย หลักร้อย หลักสิบ มาหลักหน่วยด้วยนั้นเพื่อนนะ มาหลักหน่วยด้วย เป็นบางงวดนั้นเพื่อนนะที่เข้า หลักร้อย ดูแต้มด้วยนั้นเพื่อนนะ แต้มแปดดับแต้ม ดับแต้มสี่ นี่แต้มดับนั้นเพื่อนนะแต้มดับแต้มดับร้อย แต้มดับร้อยหน่วย หกบวกสองเป็นแปดดับแต้มสี่ หลักร้อยเลขหก หลักหลักสิบ เลขหก อันนี้เลขหก หลักร้อยเลขเก้า หลักสิบเลขหก มาหลักหน่วยด้วยนั้นเพื่อนนะ ดับ เก้าบวกสองได้หนึ่งดับห้า นี่คือจำนวนงวดสีเขียว เดินยี่สิบยี่สิบเอ็ดงวดติดนั้นเพื่อนนะ ทั้งสามอย่างนั้นเพื่อนนะทั้งสามอย่างเลขตัวเดียวกันยังไม่ผิด หลักร้อย หลักสิบมาหลักหน่วยด้วย อ่ะผมไม่วงผลออกนั้นเพื่อนนะ ผลออกไม่วงเพื่อนเห็นว่าเป็นเลขสี่ เลขสี่ผมนั้นเพื่อนนะ หลักร้อยเลขสอง อ่ะจะได้เห็นแต้มด้วย ศูนย์บวกได้แต้ม ร้อยหน่วยบวกกันได้แต้มแต้มสี่ แต้มดับแต้มหก หลักร้อยหลักสิบ หลักร้อย หลักสิบ แต้มดับบวกกันได้แต้มหนึ่ง สาม บวกแปดได้แต้มหนึ่งดับแต้มสี่ หลักร้อยเลขแปด หลักสิบเลขหก ไม่เกี่ยวกับหลักหน่วย หลักสิบกับหลักร้อยเข้าทุกงวด แต้มดับดูแต้มดับไปด้วยผิดไหม หลักร้อยเลขสอง หลักสิบเลขสองเลขศูนย์ ผ่านนั้นเพื่อนนะ ดูแต้มไปด้วยเพื่อนผ่านไหม แต้มหนึ่ง แต้มดับคือแต้มแปด ดับร้อยหน่วย เลขเจ็ดหลักร้อย เลขเจ็ดหลักสิบ ผ่าน แต้มดับ บวกกันในแต้มหก เจ็ดบวกเก้าได้แต้มหกดับแต้มสาม งวดนี้หลักร้อยเลขเจ็ด หลักสิบ ผ่าน ผ่านหลักนั้นเพื่อนนะผ่านหลักแต้มดับ เลขเจ็ดบวกเจ็ดเลขเจ็ดบวกศูนย์เป็น เป็นเจ็ดแต้มดับแต้มสาม หลักร้อยเลขสาม หลักสิบเลขสี่ แต้มดับบวกกันในแต้มศูนย์สามบวกเจ็ดได้แต้มศูนย์ดับแต้มหนึ่งใกล้เคียงไม่ไม่ ทำให้หวาดเสียว ผ่าน หลักร้อยเลขแปด หลักสิบเลขเก้า ผ่าน แต้มดับ แปดบวกสี่ได้สองแต้มดับแต้มสี่ห่างกันสองแต้ม หลักร้อยเลขห้า ตรงไหมหลักกล้อง หลักร้อยเลขห้าหลักสิบเลขหก แต้มดับบวกกันในแต้มแปดห้าบวกสามในแต้มแปด แต้มดับแต้มสามผ่าน ผ่านหมดทุกสูตรสามสูตรนั้นเพื่อนนะดูทีเดียว ดูทีเดียวผ่านไปทั้งสามอย่างนั้นเพื่อนนะ ผมเขียนไว้แต่ละหน้าแต่ละหน้าแบบนี้เพื่อนนะผมก็ไปรวม รวม รวมแต้มร้อยสิบรวมแต้มร้อยหน่วยแต้มดับร้อยหน่วยที่ยังไม่ผิด ผิดหนึ่งงวด งวดนี้ผิดหนึ่งงวดผมเอามาดูแล้วไปดูอีกสูตรอื่นเอามามาเปรียบเทียบใส่กัน อ่าถ้ากับว่ามันก็เป็นแนวทางนั้นเพื่อนนะ หลักร้อยเลขหก หลักสิบเลขแปด ร้อยหน่วยบวกกันด้วย เป็นแต้มสามดับแต้มสี่อุดวิดนั่นเพื่อนนะแต้มสี่ใกล้เคียง เราก็จะได้ลดต้นทุนไป เยอะ หลักร้อยเลขสอง หลักสิบเลขสอง แต้มดับแต้มเก้าดับแต้มแปดใกล้เคียงนั้นเพื่อนนะดับแต้มแปดใกล้เคียง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า ดับดับแต้มแปด บวกกันในแต้มแปด อ่ะ มางวดนี้หลักร้อยเลขสาม หลักสิบเลขแปด ร้อยหน่วยบวกกันได้แต้มหนึ่งดับแต้มเก้า ดับแต้มเก้า มางวดที่ผ่านมา หลักร้อยเลขสาม หลักสิบเลขศูนย์ ร้อยหน่วยบวกกันได้แต้มสองดับแต้มหนึ่ง งวดหน้านี้ หลักร้อยตัวไหนจะมาหรือจะไม่มาหลักสิบตัวไหนจะมาหรือไม่มาผมไม่รู้นั่นเพื่อนนะ ผมทำตามสูตรแต้มดับของเราแต้มห้า ห้า ร้อยหน่วย นี่ร้อยหน่วย ไม่เกี่ยวกับหลักสิบที่ดับไม่ได้ถ้าเพื่อนก็ไปจับถ้าเป็นหลักร้อยอย่างเงี้ย ถ้าเอาสี่มาใส่ เก้า เก้าเอาหกมาใส่ก็เป็นแต้มห้าก็ไม่ได้ อ่าถ้าหลักร้อยเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอาสี่มาใส่หน่วยก็ไม่ได้ ถ้าหลักร้อยเป็นเจ็ด เจ็ดเอาแปดมาใส่หน่วยก็ไม่ได้อ่าก็ถือว่าเป็นแต้มดับนั้นเพื่อนนะ อ่ะทีนี้ผมจะให้ดู ที่ผมจับ จับเป็นสองตัว สองตัวโต๊ดนั้นเพื่อนนะสองตัวตรง ตรงร้อยร้อยสิบนั้นเพื่อนนะที่ว่าทางทุ่งสงเขาเรียก ปรับขึ้นมาหน่อยนึง อืมอันนี้เห็นหมดนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมเขียนร้อย ร้อยสิบนั้นเพื่อนนะเป็นคู่เลยนั้นเพื่อนนะ เพื่อนชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนั้นเพื่อนนะ ไม่ชอบก็ผ่าน อ่ะ ปิดฝั่งนี้ไว้นั่นเพื่อนนะ ปิดฝั่งนี้ไว้เหลือแค่นี้ อ่า แต้มดับร้อยหน่วยของเราเมื่อกี้นี่แต้มห้านั้นเพื่อนนะ แต้มห้า แต้มห้า เขียนไว้ตรงนี้ แต้มดับร้อยหน่วยแต้มห้าเพื่อนก็ ดูว่าถ้าหลักร้อย เอาหกมาใส่ก็เป็นดินดับนั้นเพื่อนนะหลักร้อยหนึ่ง หลักร้อยหนึ่ง ก็เท่าสี่มาใส่ดับ หลักร้อยเจ็ด เอาแปดมาใส่ดับ เป็นลักษณะนี้เพื่อนนี่ก็เขียนเพื่อนก็ดูผม ผมมีแต้มเด่นอยู่ร้อยหน่วยผมเหลืออีกสองตัวนั้นเพื่อนนะ ร้อยหน่วยงวดนี้มีสองตัวจับโดยเลขเด่นแล้วมันเหลือ เหลือชุดเดียว ร้อยสิบผมก็เหลือชุดเดียวร้อยหน่วยเอ้ยร้อยสิบผมเหลือสองตัว แต้มร้อยสิบผมเหลือสองตัวแต้มร้อยหน่วยผมเหลือสองตัวงวดนี้นั้นเพื่อนนะผมจับ ผมจับ ทำแต่ละสูตรแต่ละสูตรไว้แต่ละหน้าแต่ละหน้าแล้วผมลอกมาใส่กระดาษเราไปนั่งคัดนั่งคัดนั่งคัดนั่นเพื่อนนะ ผมไม่ใช่ว่าเอาเลขชนเลขชนอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะ อ่าผมไม่ใช่ว่าเอาเลขชนอย่างเดียว อ่ะ เพื่อนก็ ไปจับนั้นเพื่อนนะ จับถ้าหลักร้อยชอบหลักร้อยเก้า อ่าเก้าอะไรที่ได้หกไอ้เก้าอะไรได้ห้านี่ไม่เอานั้นเพื่อนนะ เอาหกมาใส่นี่ไม่ได้อันนี้ก็ เอาสี่มาใส่ก็ไม่ได้นั้นเพื่อนติดแต้มดับ ของผมจะแต้มดับจะจะแต้มดับก็จะเหลืออยู่แค่แต้มเด่นเหลือสองตัวนั้นเพื่อนนะงวดนี้ จับแต้มเด่นมาใส่แล้วผมเหลือ ผมเหลืออยู่ชุดเดียวอยู่นี่นั้นเพื่อนนะเหลืออยู่ชุดเดียว อ่ะ อันนี้คือแต้มดับนั้นเพื่อนนะแต้มดับ แต้มดับร้อยหน่วย แต้มดับร้อยหน่วยนั้นเพื่อนนะ เนี่ยผมจะให้เพื่อนๆดูแบบๆนั้นเพื่อนนะ อันนี้ที่ผมเขียน แต้มดับแต้มเด่นนั้นเพื่อนนะแต้มดับแต้มเด่น แต้มดับแต้มเด่นร้อยร้อยหน่วย อ่า ดับร้อยสิบดับร้อยหน่วยนั้นเพื่อนก็ลอกก็ลอกลอกลอกลงมานั้นเพื่อนนะผมดับลอกลงมาลงมา เหลือเด่นกี่ตัวเหลือเด่นกี่ตัวเหลือดับกี่ตัว อันนี้ผมอธิบายเสียตัวเลขนี้ตัวของผมใช้งวดนี้นั้นเพื่อนนะอ่ะ คนไหนอยากได้ก็ โทรหากันคนไหนไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่ากัน อันนี้ผม พูดตามพูดนะไม่รู้ว่าผมคุยกับทางท่านหนองจอกไว้แล้ว ว่างวดนี้เราได้อย่างนี้อย่างนี้จะให้ถ่ายยังไง อ่ะ ก็ ก็ลองดูนะเพื่อนนะ ลองดูอันนี้คือหาหลักหน่วยมาใส่นั้นเพื่อนนะหาหลักหน่วยมาใส่ให้เก้าชุดถ้าเพื่อนอยากได้ชุดเดียวงวดนี้โทรหาผม โทรหาผมนะเพื่อนนะอยากได้ชุดเดียวงวดนี้ผมจับตามแต้มร้อยสิบแต้มร้อยหน่วยแต้มร้อยสิบผมเหลือตัวเดียวแต้มร้อยแต้มร้อยสิบผมเหลืออยู่สองเหลือสองตัวแต้มร้อยหน่วยเหลืออีกสองตัวจับเอาเลขเด่นมาจับใส่แล้วเข้าแต้มเข้าแต้มสามตะบน วันนี้ ผมทำสุดๆเพื่อนทำนั่งทำแต่ละวันทั้งวันทั้งวัน ทำกัน ว่าติดแต้มร้อยหน่วยไหมติดแต้มร้อยสิบไหมติดดับไหม อ่า แต้มร้อยสิบงวดนี้ ถ้าแต้มร้อยสิบแต้มร้อยสิบแต้มร้อยหน่วยอันนี้แต้มร้อยหน่วยก็ดับห้าแต้มร้อยแต้มร้อยสิบก็ดับห้านั้นเพื่อนนะงวดนี้ แต้มร้อยสิบแต้มร้อยหน่วยบวกกันห้าไม่ได้นะเพื่อนๆงวดนี้ดับอ่ะผมให้แค่นี้เพื่อน คนไหนอยากได้ก็โทรมาไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ